Podcast End Times.
กฎแรงดึงดูดคือพลังของพระเจ้าหรือพลังแห่งไสยศาสตร์ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยวิญญาณมากมายแห่งสากลจักรวาล วิญญาณชั่วได้แทรกซึมและทำงานผ่านแนวคิดแปลกๆมากมาย การสังเกตหลักการและสังเกตวิญญาณจะช่วยให้เรารอดพ้นคำโกหกหลอกลวงไปได้ หนึ่ง ทิโมธี บทที่สาม ข้อที่สิบห้า แต่หากว่าข้าพเจ้ามาช้า ท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรในครอบครัวของพระเจ้า คือคริสตจักรของพระเจ้าผู้ดำรงพระชน เป็นหลักและรากแห่งความจริง ยิ่งเราฟังดาราคนดังมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งตระหนักว่าพวกเขาตกเป็นทาสของแนวคิดแปลกๆ โดยวิญญาณแห่งสากลจักรวาล ไม่ใช่วิญญาณของพระคริสต์ แนวคิดเรื่องไสยศาสตร์ สายมู หมอดู ทำนายทายทัก ถือฤกษ์ถือยาม แนวคิดเรื่องกฎแรงดึงดูด แนวคิดของพวก New Age ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ดารานักร้องผู้มีชื่อเสียงในสังคม นักร้องดังๆทั้งในไทยและต่างประเทศ หลายต่อหลายคน อ้างว่าประสบความสำเร็จจากการเข้าถึงแนวคิดและกระบวนการเหล่านี้ บางคนอ้างว่าไปทำเสน่ห์ ทำของให้ตัวเองมีชื่อเสียง บางคนถึงขนาดเสาะหาแม่มด เพื่อให้แม่มดทำพิธีให้ บางคนถึงขนาดไปขายวิญญาณให้กับซาตาน เพื่อที่ตัวเองจะมีลาภยศชื่อเสียง และเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาด นักร้องชื่อดังอย่างเลดี้กาก้า หรือเคที่เพอร์รี่ ต่างยอมรับว่าตนเองได้ขายวิญญาณให้กับซาตาน เพื่อจะแลกกับชื่อเสียงโด่งดัง จิมแคร์รี และโอปราห์วินฟรี อ้างว่าเคล็ดลับแห่งความสำเร็จในชีวิตของพวกเขามาจากการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อดลบันดาลให้ตนเองประสบความสำเร็จ การพูดเชิงบวกให้กับตนเอง การคิดบวก การรู้สึกเชิงบวก และการปรับพลังงานของตนเองให้เข้ากับพลังแห่งจักรวาล จะช่วยดลบันดาลให้ชีวิตไปถึงความใฝ่ฝันได้ คนเหล่านี้เชื่อว่าสวรรค์อยู่ในอกและนรกอยู่ในใจ ถ้าเราจูนตนเองกับจักรวาล และทำให้โลกของเราสวยงามเหมือนสวรรค์ นรกก็ไม่มีวันเกิดขึ้นเป็นจริงสำหรับเราเลย เพราะเราสามารถสร้างโลกที่ดีๆบวกๆ ได้ด้วยการใช้กฎแห่งการดึงดูด แนวคิดเรื่องกฎแห่งการดึงดูด หรือ Law of Attraction ได้กลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในหมู่ผู้มีชื่อเสียง นักเขียนชาวออสเตรเลียที่โด่งดังอย่างรอนดาเบิร์นได้เผยแพร่ภาพยนตร์และหนังสือชื่อ The Secret ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนโลก แท้จริงมีเพียงหนังสือเล่มเดียวเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ คือหนังสือแห่งพระวจนะคำของพระเจ้า หรือพระคริสตธรรมคัมภีร์ คำยกย่องเช่นนี้ควรจะเป็นของพระเจ้าเท่านั้น หนังสือเล่มนี้ได้ท้าทายความจริงของพระเจ้าหลายอย่าง แทนที่การภาวนาพระคำของพระเจ้า กลับกลายเป็นการดึงดูดความร่ำรวยมั่งคั่งเพื่อให้ตัวเองดูดี และได้รับการยกย่อง ซึ่งได้สร้างความขัดแย้งต่อพระคัมภีร์ในหลายแง่มุมด้วยกัน ตอนที่เธอเขียนหนังสือเล่มนี้ ชีวิตของเธอพังทุกด้าน ทั้งสุขภาพ อารมณ์ การเงิน หลังพ่อของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ลูกสาวของเธอเสนอให้เธออ่านหนังสือของวอลเลส ดี แวตเทิลส์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ชื่อ ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ทำให้เธอได้ไอเดียมาเขียนเป็นหนังสือ The Secret ยกตัวอย่างแนวคิดจากหนังสือเล่มนี้ เช่น หากคุณไม่ศึกษาสิ่งนี้ คุณคือผู้ละทิ้งหน้าที่ต่อตนเอง พระเจ้า และมนุษยชาติ เพราะการพัฒนาตนเองคือการรับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าทรงปรารถนาให้คุณร่ำรวย เพื่อพระองค์จะสำแดงพระองค์ผ่านคุณได้มากขึ้น จักรวาลต้องการให้คุณมีทุกอย่างที่ปรารถนา วิธีรับใช้พระเจ้าได้ดีที่สุดคือการรวยด้วยวิธีสร้างสรรค์ ไม่ใช่การแข่งขัน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นโปเลียนฮิล เขียนหนังสือที่ชื่อว่า คิดแล้วรวย Think and Grow Rich ที่ยังขายดีจนถึงทุกวันนี้ นี่คือรูปแบบเดียวกัน กฎแรงดึงดูดที่เน้นความมั่งคั่ง หนึ่งในข้อความที่อันตรายของนโปเลียนฮิลคือ สิ่งที่จิตของมนุษย์จะจินตนาการและเชื่อได้นั้น จะทำให้มนุษย์ย่อมบรรลุมันได้ แนวคิดเหล่านี้มาจากไหนกัน วันหนึ่ง นโปเลียนฮิลอ้างว่า ในระหว่างที่เขากำลังศึกษาศาสตร์เร้นลับอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงจากผู้ที่มาจากอีกมิติหนึ่ง เสียงของเขาฟังเหมือนดนตรีที่ไพเราะมาก ชายผู้มาจากอีกมิติหนึ่งนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาจากโรงเรียนมหาปรมาจารย์ Grand Master ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในสภาแห่ง สามสิบสาม ที่คอยรับใช้โรงเรียนมหาปรมาจารย์ และผู้ริเริ่มในโลกแห่งวัตถุ ฮิลอ้างว่ามีผู้มาจากสภาอธิปไตยแห่งมิติวิญญาณ เขาบอกว่าเขาได้รับเลือกให้เปิดเผยความลับขั้นสูงสุดแก่มนุษย์ว่า จิตใจสามารถบรรลุทุกสิ่งที่เชื่อได้ มาถึงตรงนี้ คุณคงเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่า ผู้มาเยือนนั้นคือใคร ในองค์กรลับฟรีเมซันของคนนอกกฎหมาย มีศาสตร์เร้นลับมากมายที่ใช้เพื่อเพิ่มความสำเร็จให้กับผู้ที่เข้าร่วม ผู้ใดที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งลำดับที่ สามสิบสาม ผู้นั้นจะได้เป็นปรมาจารย์ หรือ Master ของ Grand Lodge หรือวิหารในสาขานั้นๆที่ตนเข้าร่วม เราเห็นความประหลาดของวิญญาณที่มาเปิดเผยให้กับนโปเลียนฮิล แน่นอนว่าไม่ใช่วิญญาณของพระคริสต์อย่างแน่นอน โคโลสี บทที่สอง ข้อที่แปด จงระวังให้ดี อย่าให้ผู้ใดทำให้ท่านตกเป็นเหยื่อด้วยหลักปรัชญา และด้วยคำล่อลวงอันเหลวไหลตามตำนานของมนุษย์ ตามวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาล ไม่ใช่ตามพระคริสต์ ความคิดกำหนดสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามา ทั้งดีร้าย สุขภาพหรือโรคภัย ความสัมพันธ์เป็นพิษหรือเป็นสุข ดังนั้นแนวคิดจิตเหนือวัตถุนี้ อ้างว่าความคิดมนุษย์มีอำนาจเปลี่ยนโลกภายนอก แล้วความคิดเหล่านี้มาจากไหน มาจากไสยศาสตร์ใช่หรือไม่ ในหนังสือสอนไสยศาสตร์เล่มหนึ่งเขียนว่า มีโลกวิญญาณที่เข้าถึงได้ด้วยวิธีลึกลับเท่านั้น ความรู้ทางปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์ไม่อาจให้อำนาจที่แท้จริง ต้องใช้เวทมนต์เพื่อปลุกศักยภาพ บทต่อๆไปจะสอนวิธีใช้พลังจิตเพื่อดลบันดาลความปรารถนา อันตรายหลักของการดลบันดาลและกฎแห่งการดึงดูด คือการส่งเสริมการพึ่งพาตนเอง และเชื่อว่ามนุษย์ควบคุมชีวิตได้โดยไม่ต้องพึ่งพระเจ้า แต่สุภาษิตบทที่สาม ข้อที่ห้าถึงหก กล่าวว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น การเชื่อในกฎแรงดึงดูดนี้ คือการพึ่งพาพลังจักรวาลที่คิดว่าควบคุมได้ด้วยความคิดมนุษย์ แท้จริงแล้วมีต้นตอมาจากไสยศาสตร์ที่พระคัมภีร์สั่งห้ามไว้ เพราะพลังเบื้องหลังนั้นคือปีศาจ ดังนั้นหากคุณมีหนังสือเหล่านี้อยู่ คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ เอาไปเผาทิ้ง